สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วก็ ขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะ ไม่เข้าเลย ไม่มาเลย สามหกหนึ่งแล้วก็สี่สามนะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วผมให้ศูนย์กับเก้านะ ไม่มาเลย ไม่มี เอ่อสามตัวนะครับนะก็ สามตัวก็ได้แค่เกือบเนาะ สามหกหนึ่งของเรามีอะไรของเรามีสามหกศูนย์นะ สามหกศูนย์ ออกมาสามหกหนึ่ง สามตัวนะ มาสู้กันต่อครับผมนะเอาไหม หวยลาวพัฒนาเด่นนะครับวันนี้ก็จะเป็น อืมหกนะ หกกับเจ็ดนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกเก้า หกแปด เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด กันนะครับก็จะมี หกสามเนาะ เจ็ดสาม หกสามเจ็ดสามหกสองนะ หกสองเจ็ดหนึ่งนะ หกสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง คงไม่มาหกหนึ่งตัวเดิมนะ หรือว่าจะมาเจ็ดสองเนี่ย <laughs> ลังเลนะหกกับเจ็ดเนี่ย ลังเลหกกับเจ็ด อ่ะฟันหกนะครับนะก็ ขอให้มีหกมา ถ้าคิดว่าเจ็ดก็จับเจ็ดสองไว้ด้วยนะ อ่ะถ้าคิดว่าเจ็ดนะ เออผมมีเจ็ดสองเออผมมีหกสองแล้วก็ไปเอาเจ็ดหนึ่งนะ ไม่ได้จับเจ็ดสอง วันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งหกแปด อ่ะขอให้มีหกกับเจ็ดมา ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม หกเก้าแปด หกเก้าสาม แล้วก็หกแปดสามนะครับผม อ่ะก็ ขอให้มีขอให้มาครับผมนะขอให้มีหกกับเจ็ดมา หกกับเจ็ดเนาะมีห้าหกเจ็ดนะตัดห้าออก ตัดห้าออกไปเลย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ